สวัสดีนะครับ ตื่นแล้วครับ แต่ตื่นสายไปหน่อย จริงๆ ไม่ได้ตื่นสายขนาดนั้นนะ ก็คือตั้งแต่เพลินออกไปทำงานกูก็ ลุกขึ้นมาสะลึมสะลือไปเข้าห้องนงห้องน้ำแล้วก็แปรงฟงแปรงฟันนะ ตอนนี้ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้คือนอนเล่นโทรศัพท์นะ แล้วก็นึกได้ว่า เอ้ย วันนี้เราต้องออกไปขับแก๊ปออกไปขับขับรถอะหาตังค์นะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะขับแก๊ปหรือขับโบดี ก็ เดี๋ยวไปรอดูหน้างาน แต่ว่าวันนี้น่าจะมีกิจเท่านั้นนะ จริงๆ ตั้งใจทำแค่นั้นให้รายได้มัน cover กับที่เมื่อวานที่กินไป <laughs> ง่วง แต่เราจะขี้เกียจไม่ได้นะ เราจะต้องชดใช้เท่าที่เราได้ทำไป โอเคไหมยอดเยี่ยมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าแรงยังเหลือ ซึ่งกูคิดว่าพวกมึงรู้อยู่แล้วว่าแรงเหลือหรือเปล่า ก็จะขึ้นไปเดินออกกำลังกายสักหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายมา สามสี่ วันแล้วนะ อืม วันนี้ก็ เป้าประสงค์ประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่ได้รู้ว่าจะได้ไปกิน แอล โอ ซี หรือเปล่า เพราะว่าอาจจะต้องขับรถขับรถ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้าเริ่มตรงนี้แล้วเฉียวไปแถวนั้นก็เดี๋ยวจะออฟไลน์ แล้วก็เข้าไปกิน แอล โอ ซี แล้วกันนะ ชิคกี้ชิวๆโอเค <sighs> วันนี้เริ่มต้นวันกันไปแบบเปื่อยๆอย่างงี้ครับ สวัสดีจ้าครับ
ว้ามาเจอกันอีกทีตอนนี้บ่ายสามแล้ว เมื่อเช้าตอนกูออกจากคอนโดเพลินน่ะ คือได้ลูกค้าพอดีเว้ย คือกูกะว่า ตอนแรกที่กูคุยกับมึงว่า เอ้ย กูคงไม่ไป แอล โอ ซี อะเนาะ แต่ว่าได้ลูกค้าพาไปวัดเจ้าอาม กูก็เลยแบบ อ้าว งั้นเข้าไป แอล โอ ซี แล้วกัน กิน นั่งกินกาแฟคุยกับพี่แชมป์ พี่ก๊อฟแป๊บหนึ่ง แล้วก็ออกมาเลย แล้วก็ได้ลูกค้าออกมาเลยทีนี้ยิงยาวเลยจนตอนนี้บ่ายสามนี่คือ ตอนนี้ได้มาแปดร้อยแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวจะพักกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะขับยาวต่อ คิดว่าวันนี้เนี่ยจะทำสิบรอบ เพราะอันนี้คือห้ารอบนะ พักครึ่ง ก็ถ้าสิบรอบน่าจะได้พันกว่าบาทก็โอเคนะ ทดแทนไอ้ค่ากินที่สุรุ่ยสุร่ายเมื่อวานก็เรียบร้อยแล้ว ยอดเยี่ยมแล้ว แต่ว่าวันนี้นี่แอบร้อนนิดนึง แล้วก็ไอ้เหี้ยกูเจอลูกค้าคนหนึ่ง เขาเรียกจากแถวรามไปมีนบุรี แล้วขากลับกูแบบเคว้งเลย เอาทีนี้กลับไงวะเนี่ย แม่งแบบอย่างไกลเลย คือกูรู้ทางกลับนะ แต่ว่าฟีลแบบโอ้ยจะเรียกลูกค้าต่อก็ไม่ได้ ไม่มีใครรับเลยทีนี้ไกลเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้ไปวนในสุวรรณภูมิมา ไม่ได้ลูกค้าเหมือนกัน ก็เลย อ่ะ ไอ้เหี้ยออกมาแถวพระรามเก้าแล้วก็หาอะไรกิน ตอนนี้อยู่แถวเซเว่นละ เดี๋ยวแวะปั๊มหาอะไรกินนิดนึงนะ ลองทงลองท้อง แล้วเดี๋ยวค่อยไปกินหนักตอนเย็น เดี๋ยวไม่รู้วันนี้เปิ้ลจะทำกับข้าวกินหรือเปล่านะ อยากกินกับข้าวฝีมือเพลินๆแล้วอะเหมือนไม่ได้กินมาสักพักแล้วคิดถึงคิดถึงอีกอย่างมีกะหล่ำปีมีเห็ดมีกระเทียมไม่มีไข่จริงอยากกินไข่แวะซื้อไข่ไปให้เพลินดีไหม หรือไงดีแต่ว่าควรกลับไปแล้วหุงข้าวรอไหม เพราะว่าเผื่อเพลินเหนื่อยหรือว่ากูเป็นคนทำดีแล้วให้เพลินล้าง เอ๊ะคิดไม่ออกเอาเดี๋ยวไปหาอะไรกินในเซเว่นก่อนนะ ตอนนี้มาชาร์จที่เรเว่สไปเดอร์ที่เดิมอ่ะนะที่เคยชาร์จรอบที่แล้วรอบก่อนนู้นนะที่มันมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆนี้แล้วเพลินสั่งของมากินในรถ <laughs> เออตอนนี้กูได้ครบปันแล้วดีใจกับกูด้วยเย้เท่ากับว่าไอ้ค่ากินข้าวเมื่อวานก็คือเรียบร้อยนะถือว่าเราเคลียร์กันไปแต่คิดอยู่ว่าพรุ่งนี้จะวิ่งอีกสักรอบดีไหมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้กลับไปที่ห้องก่อนแล้วก็พักแป๊บหนึ่งอาจจะขึ้นไปเดินหรือว่าไม่พักเลยขึ้นไปเดินก่อนเลยแล้วค่อยลงมาพักทีเดียวเออดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนรองเท้าก็รองเท้าอยู่นี่ถุงเท้านี่มีป่าวะหรือต้องขึ้นไปเอาข้างบน อ่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวกลับห้องเพลินไปแล้วก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันดีกว่าช่วงเย็นนะตอนนี้สี่โมงครึ่งนะยอดเยี่ยมรอชาร์จเสร็จก็น่าจะประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวนั่งดู YouTube พักผ่อนก่อนแป๊บนึงชิวๆรอ แล้วก็กลับไปห้องเพลินออกกำลังกายกันวันนี้เพลินๆนี่เป็นไงบ้างนะ สบายดีหรือเปล่า โอ้ยังไม่รู้จะกินอะไรเลยวะจากหลังจากที่กินข้าวเซเว่นเมื่อกี้ ก็เลยแบบอืมคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรต่อแต่จริงๆก็หุงข้าวเดี๋ยวกลับไปห้องหุงข้าวก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวบอกเพลินว่าหุงข้าวไว้ อาจจะทำกับข้าวกินหรือซื้อไข่แวะซื้อไข่ดีป่าวะ ตรงนี้มันผ่านแมคโครแมคโครอะไรป่าวะโลตัสมีป่าวะเออไปซื้อไข่เข้าห้องเพลินก็น่าจะดีนะ เผื่อทอดคงทอดไข่กินนี่ไข่เจียวก็ดีอุ้ยอร่อย โอเคไปเดี๋ยวพักผ่อนกันครับ
ออกมาได้ยัง
เอาแล้ว
สวัสดีทุกคน มาเจอเพลินๆนะ ก็เป็น Palm's Day ทีนี้เพลินๆวันนี้เมื่อกี้เพลินคุยกับปาล์มแล้วว่าเพลินจะ ขอทำคอนเทนต์ใช่ไหม ว่าวันนี้เพลินจะกลับมาแบบเป็นเพลินๆ how to เหมือนที่หลายๆคลิปที่เพลินเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ วันนี้เพลินจะมาสอนวิธี ปาล์มเพลินปาล์มว่าเพลินเคยสอนไปยังสอนวิธีการนอนหลับ
น่าจะเคยแล้ว
จริงวะ
มันต้องอัปเดตแพทใหม่
มันต้องอัปเดตใหม่เพราะว่าตอนนี้เพลินเริ่มฝึกการนอนหงาย
อืม
แบบก่อนหน้านี้เพลินนอนคว่ำ
อืม
มาตลอดตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย แล้วเพลินก็รู้สึกว่ามัน มันเริ่มไม่สะดวกแล้วอะ บางทีเพลินก็รู้สึกอึดอัด บางทีเพลินก็รู้สึกแบบ มันหน้ายับอะนอนคว่ำอะ แล้วหน้าก็เริ่มเอียงใช่ไหม
อืม
เพลินก็เลยคิดว่า เพลินจะลองฝึกนอนหงาย แต่ทีเนี้ยเพลินจะชวนทุกคนมาลองไปพร้อมๆกับเพลิน แบบพอคนที่ติดนอนคว่ำอะ พอนอนหงายแล้วมันจะรู้สึกว่ามันโล่งๆ ตรงบนตัวมันไม่มีอะไร เวลานอนเพลินจะต้องแบบเอาผ้าห่มเอาอะไรมาวางให้เยอะๆ แบบก็ <coughs> กอดผ้าวิเศษอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกอุ่นๆตรงหน้าอกหรือไม่ก็เอาตุ๊กตาหรือหมอนมาวางเงี้ย แล้วก็แบบ ตรงหมอนนะก็จะเป็นหมอนนิ่มๆที่มันขึ้นมาอยู่ตรงแก้มขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกโอเค ค่อยๆโอเคหน่อยส่วนหน้าก็แบบบางทีก็โดนลมบ้างไม่โดนลมบ้างก็พยายาม ปรับแอร์ให้ไม่โดนหน้า แค่เนี้ยก็หลับแหละแต่สุดท้ายบางทีมันก็เผลอพลิกตัว ระหว่างคืนอยู่ดีอันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าใครพอจะมีแบบเขาเรียกอะไรคำแนะนำบอกให้คอมเมนต์เขาก็ไม่คอมเมนต์หรอก น้อยใจนะ แบบนั้นน่ะ แล้วเรื่องอื่นๆในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแบบว่าว่า ง่วงอะแค่นี้ก็จะหลับแล้วอะทุกคนยังไม่เริ่มต้นฝึกเลยอะ
อืม
โอ๊ยเราพอได้ยังอะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วแหละหลักการก็คือ พยายามหาอะไรมาทับถมตัวเองจนกลายเป็นปุ๋ยเท่านั้น
<chuckles>
ทับถมไปเรื่อยๆจนจะกลายเป็นน้ำมันดิบในที่สุดแล้วเราก็จะแบบรวยเพราะเราเป็นบ่อน้ำมันของตัวเอง นั่นก็คือสาระของวันนี้
นั่น เราจะได้ใช้น้ำมันเหรอ
แล้วเราก็จะได้ใช้น้ำมันจากตัวเราเอง
แต่รถเขาไม่ได้เติมน้ำมันนะ
ก็แย่หน่อยอะ <chuckles> ช่วงสงกรานต์น่ะเป็นไงกันบ้างชาวรถไฟฟ้าไฟช็อตหรือเปล่า ปอมปามนี่แบบกลัวมากเลยนะเวลาผ่านคนเล่นน้ำอะกลัวไฟมันจะลัดวงจรไง
<chuckles> แล้วที่ตาอักเสบที่เพื่อนบอกว่าวันนี้เจอคนตาอักเสบเยอะแยะ
อืมใช่ทุกคนที่กลับมาจากเล่นน้ำสงกรานต์สุขภาพเป็นไงกันบ้าง วันนี้แบบเจอคนที่แบบตาอักเสบเยอะเป็นผื่นเยอะเขาก็บอกว่าเหมือนน้ำมันเข้าตาหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะแล้วก็ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
อย่างน้อยของเขา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆที่ช่อง Palm's Day ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าถึง เท่าไหร่ดีหกร้อย หกร้อย Subscribe ปาล์มจะมี
ไม่มี
กิจกรรมพิเศษ
ไม่มี ไม่เคยสัญญาอะไรแบบนั้น
<chuckles> หกร้อย Subscribe คนที่หกร้อยหนึ่งจุดห้าปอมปามจะ
หนึ่งจุดห้าบ้าบอเลยคนนับเป็นครึ่งคนได้ไง
เอาปามจะมีเซอร์ไพรส์
ไม่มี
ไหนบอกว่ามีไง
ไม่มี ใครบอกไปบอกที่ไหน
ปอมปามจะ
กุเรื่อง
ปอมปาม
ผมฟ้องคุณได้นะ โหนกระแสผมต้องไปออกโหนกระแส
ฟ้องอะไร ผลก็สวย ปอมปามจ้า
ไม่มีจ่าเลยทั้งนั้นแหละ ไม่มี
รอลุ้นเอาทุกคน
ลุ้นบ้าบอเลยไม่มี
ปากแข็งไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพอคนที่หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าปุ๊บแจกเลย
หนึ่งร้อยหนึ่งอะไรมันเลยมาแล้ว
หกร้อยหนึ่งจุดห้า
<chuckles>
รอดู
ไม่มี
อย่าลืมติดตามรับชมอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลินๆเจ็บคอกลับมาจากบ้านยายแล้วก็คออักเสบ เพลินก็แบบต้องรีบหายาสารพัดสารเพมาทับถมตัวเองให้มันหายเจ็บ
อืม แต่เพื่อนกินน้ำอุ่นแล้วมันหาย
กินน้ำอุ่นช่วยได้อมลูกอมอร่อยช่วยได้
<laughs>
แต่มันเน้นอร่อยมากกว่าแล้วมันจะช่วยได้มันชุ่มมาก
อืม
แต่ไม่บอกหรอกนะว่ายี่ห้อไหน
ห่วง
<chuckles> กินยาแก้อักเสบยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อนะทุกคนอันนี้อยากจะฝากเอาไว้ยาแก้อักเสบไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อแอดแอดไว้ค่อยไว้ค่อยมาพูดใหม่น่าจะเคยพูดแล้วแหละแต่คิดว่าเดี๋ยวต้องมาทำคลิปแบบตั้งใจอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็อะไรอีกอะ อ้อแล้วก็กินพวกยาละลายเสมหะก็ช่วยได้ยาแก้แพ้ โอ้กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <chuckles> ยาแก้แพ้เพิ่งกินไปเมื่อกี้เพราะว่าเพลินอะชอบแบบน้ำมูกมันไหลลงคอเงี้ยก็ต้อง ช่วยๆกันหลายๆทิศหลายๆทางให้มันหายไวๆไม่อยากป่วย มันทรมานจิตใจอะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะถ้าแบบว่ามีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกร
เอาแล้วเพลินอ่ะ
คนอื่น
แล้วเพลินอ่ะ
ไม่ใช่เพลิน
บ้าบอ
อยากกินลาบหมูค่อยมาปรึกษาเพลิน
<laughs>
<chuckles>
โอ้ยดีดนิ้วอะไร
ดิดเล็กๆในผ้าห่มแล้วอะตึ๊ด
มันไม่ได้ยิน
ก็ไปใส่ซาวสิ จริง
ไม่เอาดีดีดี
จริง
ดีดีดี ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยกลับมาห้องเพลิน วันนี้ไม่ได้เดินว่ะเซ็งมากๆ ไม่ได้ทำกับข้าว ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยที่คุยกันไว้ตอนที่ไปชาร์จรถนะ แต่ว่าวันนี้ตอนที่ขับรถแก๊ปเนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือ เราไปผ่านศูนย์เทสลาเว้ย แล้วแบบกูเห็น Cybertruck ของจริงอะแต่เห็นไกลๆนะ เห็นจากข้างนอกอะชิมันใหญ่ชิบหาย คือถ้าซื้อเนี่ย ไปกินกาแฟ โอ ซี ไม่ได้ละ นี่คือลำบากปอปิ่นเกล้าก็คือจอดลำบากมาก ไม่รู้ว่าจอดได้หรือเปล่าปอปิ่นเกล้า แล้วถ้า โหถ้ามาที่นี่ก็คือครับที่จอดเผลอๆต้องจอดข้างล่าง คันใหญ่บ้มมันใหญ่มากมันแบบเชี่ยวแต่อยากได้จริง เห็นแล้วยิ่งอยากได้จริงๆมีคิวแบบอยากจะไปดูของจริงแบบใกล้ๆมากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาวันนะ มันแบบ น่าตื่นเต้นมากเลยสำหรับ Cybertruck เฮ้ยแล้วก็วันนี้แม่งพอขับรถเสร็จใช่ไหมกลับมาห้องที่ที่ชาร์จรถเสร็จอะ เปื่อยนั่นแหละ อย่างที่มึงคิดคิดว่ามันน่าจะเป็นอะอย่างที่กูบอก เออแม่งเปื่อย ดู YouTube ปุ๊บ เสร็จก็ออกไปหาอะไรกินกับเพลินนะ แล้วก็กลับมาห้องอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เนี่ยนอนแล้ว เมื่อกี้ก็เลยให้เพลินสอนนอนนะยอดเยี่ยมอ่ะยอดเยี่ยมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เจอกันพรุ่งนี้